สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาที่เราพบเจอบ่อยๆก็คือเวลาที่เราโพสต์ลงบนแอป Facebook แล้วเกิดปัญหา คือ รูปภาพไม่ชัดเจน รูปภาพไม่คมชัด รูปภาพ แตก หรือว่ารูปภาพไม่ละเอียดต่างๆมาดูวิธีแก้ไขกันครับ ปกติแล้วเวลาที่เราอัปโหลดเราก็จะเข้าไปที่แอป Facebook โดยตรงใช่ไหมครับ เราก็จะทำแบบนี้ แต่ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสอง วิธีแก้ไขกันครับ วิธีแรกก็คือการ เข้าไปที่ แอป Chrome แตะเข้าไป เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็เราแตะไปที่ห้อง search หรือว่าห้องค้นหาเข้าสู่ระบบ Facebook ได้เลยครับ หรือว่าจะพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ Facebook Login หรือว่า Login Facebook ก็ได้ครับ โอเค เมื่อเราพิมพ์เสร็จสิ้นแล้วก็ให้เราแตะตรงที่เครื่องหมายแถบค้นหา หรือว่าแตะตรงนี้ก็ได้ครับ บางเครื่องก็จะขึ้นว่าไป โอเค เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็เราแตะไปที่เข้าสู่ระบบ Facebook บางเครื่องของเพื่อนๆที่เคยกรอกข้อมูล เช่นของผมเคยกรอกข้อมูลก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะเครื่องของเพื่อนๆไม่เคยเข้าระบบผ่านแอป Chrome หรือว่า Google ก็เขาก็จะให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าที่อยู่ Gmail พร้อมด้วย รหัส Facebook ของเราตัวอย่าง ผมจะเข้า เขาก็จะให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือว่าที่อยู่อีเมลของเราลงไป และอันที่สองก็ให้เรากรอกรหัสผ่าน Facebook ของเราลงไปครับ ผมก็จะใส่ลงไปเนาะ ใส่รหัส Facebook ลงไปได้เลยครับ โอเค เมื่อเรากรอกหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าที่อยู่ Gmail ของเราเสร็จสิ้น และก็กรอก รหัส Facebook ของเราลงไปเสร็จสิ้นก็เราแตะไปที่แถบตรงสีสีน้ำเงินเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราแตะไปที่สามจุดด้านบน แตะเข้าไป จากนั้นก็ให้เราแตะไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงที่ห้องสี่เหลี่ยม โอเค เขาก็จะเข้าเหมือนที่เราเล่นในคอมพิวเตอร์ครับเข้ามาหน้านี้ก็เราแตะไปที่ตรงที่ห้องสี่เหลี่ยมตรงนี้แตะเข้าไป จากนั้นก็ให้เราเลือกรูปภาพ ที่เราต้องการโพสต์ลงได้เลยครับ ตรงนี้รูปภาพแตะเข้าไป แตะเพิ่ม รูปภาพ เราต้องการโพสต์รูปภาพอันไหนก็สามารถเลือกได้เลยครับ ตัวอย่างนี้ผมก็จะเลือกรูปภาพสัก สี่รายการเนาะ จากนั้นก็เราแตะเลือก ก็จะเห็นว่ารูปภาพของเราปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะก็จะเป็นรูปภาพเหล่านี้ จากนั้นก็เราเพิ่มคำอธิบายลงไปได้เลยครับ แตะโพสต์ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็มาเช็คดูที่แอป Facebook ของเราได้เลยครับ ที่แอป Facebook แตะไปที่สามขีด แตะไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ เลื่อนลงข้างล่าง อ่า ก็จะเป็นรูปภาพที่เราโพสต์ลงไปล่าสุดครับ ก็จะเห็นว่ารูปภาพของเราคมชัดขึ้นมาทันทีครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ มาดูวิธีที่สองกันครับ วิธีที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือการดาวน์โหลดแอป Facebook Lite เข้ามาใช้งานครับผม แตะไปที่ช่องค้นหาได้ว่าแถบค้นหาแอป ก็จะเป็นอันนี้เนาะ Facebook Lite แตะเข้าไป แตะติดตั้งได้เลย โอเค เมื่อเราแตะติดตั้งเสร็จสิ้นก็แตะเปิดได้เลย ก็ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าที่อยู่อีเมลของเราลงไป แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่าน Facebook ของเราผมโอเค เมื่อเรากรอกหมายเลขโทรศัพท์หรือว่ารหัสผ่านของเราเข้าไปเรียบร้อย ก็ให้เราแตะเข้าสู่ระบบได้เลย แตะโอเค โอเค เพียงเท่านี้ก็จะเข้าสู่ Facebook ของเราสำหรับเพื่อนท่านไหนที่เข้ามาเหมือนผมแล้ว Facebook Lite เป็นภาษาอังกฤษก็แนะนำให้เราไปเปลี่ยนภาษากันก่อนนะครับ ก็ให้เราแตะไปที่สามขีดด้านบน เลื่อนลงข้างล่างแล้วแตะไปที่ Setting and Privacy เนาะ ก็แตะไปที่ Language หรือว่าภาษาแตะเข้าไป ก็ให้เราเลือกเป็นภาษาในอุปกรณ์ก็ได้ครับ หรือว่าจะเลือกเป็นภาษาไทยก็ให้เราเลื่อนหา เช่นของผมใช้เป็นภาษาไทยก็ผมก็จะใช้เป็นภาษาในอุปกรณ์เนาะ ก็แตะเข้าไป ระบบเขาก็จะทำการเปลี่ยนภาษาให้เราแล้วครับ แตะไปที่สามขีดเหมือนเดิม เพื่อไปเซตค่าหรือว่าตั้งค่า ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า ให้เราเลื่อนลงข้างล่าง แล้วแตะไปที่สื่อ สังเกตตรงที่คุณภาพของรูปภาพ เลือกเป็นคุณภาพสูงเนาะ รูปพร้อมแรกกลับมา หรือว่าจะออกจาก Facebook เลยก็ได้ แล้วเข้าไปใหม่อีกครั้ง เราเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราไปโพสต์รูปภาพวิดีโอได้ปกติเหมือนเราโพสต์ในในแอป Facebook Profile ครับ ก็เราแตะเข้าไปที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ จากนั้นก็ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการโพสต์ลง แตะอนุญาตตัดเลือกรูปภาพที่เราต้องการโพสต์ เราต้องการโพสต์รูปหนึ่งก็แตะเข้าไป เขาก็จะกดขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าใครต้องการโพสต์ในหลายรูปภาพก็แนะนำให้เราแตะไปที่เลือกหลายรายการ ผมก็จะเลือกเป็นสีรูปภาพเหมือนเดิม เมื่อเราเลือกเสร็จสิ้นก็เราแตะถัดไปได้เลย เข้ามาหน้านี้เราจะเขียนอะไรเกี่ยวกับรูปภาพเราเขียนลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ให้เราตรวจสอบความเรียบร้อยความเหมาะสมเหมือนที่เราโพสต์ใน Facebook ปกติครับ เราจะแท็กหาเพื่อนหรือว่าแชร์ตำแหน่งความรู้สึกอื่นๆก็สามารถทำได้ เมื่อเรากำหนดเสร็จสิ้นแล้วก็เราแตะโพสต์ได้เลย เราจะดูรูปภาพในแอป Facebook Lite เลยก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ Facebook Profile ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ก็จะเห็นว่ารูปภาพของเราคมชัดขึ้นมา อีกระดับครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆและท่านผู้ชม เป็นอย่างไรเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปลองทำกันดูได้นะครับ ได้หรือไม่ได้อย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ